สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมเซตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่ EP 705 นะฮะหุ้นเพื่อนขอนะครับกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ HANA KC แล้วก็ Delta ก่อนหน้านะครับมี Forex EP 9 นี่กำลังเดือดเลยนะเข้าไปชมได้นะครับผมแล้วก็มีหุ้นเพื่อนขอบ้านปู HNR นะครับผม แล้วก็มีหุ้นแนะนำอันนี้ผมแนะนำเองเป็นกราฟ CPO แล้วก็ PTT นะครับ ส่วนEP สุดท้ายนะครับ EP ที่706เนี่ยมี EA Mono Jazz BTS แล้วก็ AAV นะครับผมนะ มาเริ่มกันที่ EP 705 นะครับมาเริ่มกันที่ HANA กันเลยนะครับผมHANA KCE เข้าออเดอร์ไว้นะฮะมาดูกันครับว่าเป็นยังไงผลประกอบการ อุ้ย อันนี้เขาอยู่ใน runway sideway up อยู่นะเห็นเส้น trend line สีดำไหมตีขึ้นไปเนี่ยนะครับ เพิ่มขนาดสักหน่อยดีกว่านะครับ มันไม่ชัดแจ๋วเลย เนี่ยเส้นสีดำนี่คือรันเวย์นะฮะเขาก็รักษาอยู่นะเขาไม่หลุดนะครับเพื่อนๆคือ HANA เนี่ย ไม้2เนี่ยเราเข้าบริเวณ23บาท70ตังค์นะครับแล้วก็ตัดขาดทุนอยู่ที่23บาท70ตังค์ซึ่ง ก็ยังไม่ได้ขาดทุนนะครับเขาก็ยังไม่ได้ลงมาเนาะ เราก็ จะมา take profit แถวๆ27บาทนะครับผมก็คอยเคลียร์อยู่ตรงนี้แหละ ก็ถือว่ายังเสียวอยู่นะฮะ ผมเห็นบาทมันอ่อนเนาะ เนี่ยอย่างเงินบาทเนี่ยมันเด้งขึ้นมาแถว 32.72 อ่ะ3 อาทิตย์ที่แล้วเราคุยกันอยู่ที่31บาท50ตังค์อ่ะ คิดดูสิ มันมีรูมมันมี พื้นที่นะครับทำให้เขาได้กำไรค่า FX เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็ลุ้นให้เขาขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น MA 200 แล้วก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทาง Take Profit ทำกำไรของเราอยู่ที่ 13.03% เหลือเกินนะฮะแต่ตอนนี้เขาก็ ยังลุ่มๆดอนๆอยู่ในราคาที่เราเปิดยังอยู่ในเส้นทางนะครับ HANA ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับผม ยังอยู่ในเส้นทางอยู่นะฮะ จ่อเส้น MA 200 ยืนเส้น MA 200 ได้ก็ กลับตัวแล้วนะฮะเส้น MA 200 ตอนนี้อยู่ที่ 24.01 นะฮะ KCE อยู่ที่ 23.04 นิดนึงนะ HANA นะครับเดี๋ยวก็ อยู่ในสถานะกลับตัวได้ไปต่อครับ KCE นะครับผม ตกผลึกเทคนิคลับเทพแท่งเทียน หนังสือเล่มนี้ผมไปเจอมานะฮะมันจะเป็นสไตล์แบบ การหาจุดเข้าการหาจุดออกนะครับผมโดยการดู pattern ของแท่งเทียนนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปเล่น Forex ได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นค่าเงินแล้วก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้กับหุ้นได้ด้วยนะครับอันนี้เขาก็จะให้ดูในtime frame day time frame ชั่วโมงนะครับเราก็สามารถเอาไป adapt ใช้ได้หมดเลยนะครับผมคือ feel มันจะเป็นประมาณแบบดูหน้างานเลยนะครับผมเปิดชาร์ตแล้วก็ดูแท่งเทียนนะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นประโยชน์มากแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับผม ผมทิ้งลิงก์ด้านล่างคลิปแล้วเรียบร้อยนะครับผม จะไปเร็วหน่อยนะอาทิตย์นี้ผมทำ5คลิป <laughs> KCE อุ้ย หลังจากที่เรานับมา1 2 3นะครับ4เนี่ย เรานับเป็น correction นะครับ ซึ่ง เรานับเป็น correction flat นะครับซึ่งถ้าสมมุติว่าทำ correction flat มันจะมีแรงส่งอยู่พอสมควรนะครับ แต่เขามาทำบริเวณคลื่น4ไงถ้าทำคลื่น2นี่ บูเลยนะ เพราะฉะนั้น target ของเราเนี่ยมองไว้แถวๆ30 บาทเนี่ย ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ก็ เราเปิดออเดอร์เนี่ยนะฮะไม้3เนี่ย เราเปิดอยู่ที่ 23.30 นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็ยกจุดตัดขาดทุนไม้3ขึ้นมาบริเวณนี้เลยก็คือ มันกำไรอ่ะ อย่างตอนนี้เนี่ยเรากำไรอยู่แถว 9% นะฮะ Take Profit ตอนนี้เราได้ 9% แล้ว KCE ไม้3อ่ะนะครับแต่อะไรครับแต่เราต้องการที่จะ ซื้ออนาคตเราต้องการที่จะไปต่อเราต้องการที่จะ Take Profit บริเวณ30 บาท นะครับแล้วอาทิตย์ที่แล้วเราก็มีแผน Take Profit 50% นะครับบริเวณ 28 บาท 25 ตังค์นะครับ แต่เขาก็ไปไม่ถึงเนาะมาไกลได้แถว27 บาท 25 ตังค์อ่ะรอลุ้นอาทิตย์หน้าฮะถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยบาทมันอ่อนๆบาทมันอ่อนขึ้นมาแถวๆ33 บาทได้เนี่ยต่อ1 US ดอลลาร์ ไม่แน่นะฮะ KCE นะครับเพราะว่าเขามาจากโซน Oversold ซะด้วยสิและตอนนี้ RSI ของเขาอยู่ที่ 54.80 นะฮะมีพื้นที่ให้เขาขึ้นไปทำ Overbought อีก พอตัวเหมือนกันเนี่ย เนี่ยดูตรงเมาส์นะเนี่ย ยังมีพื้นที่อยู่นะครับ1 2 3 4 แล้วต้องไป 5 นะฮะ ถ้าสมมุติว่าเขาทำ Impulse Wave นะครับสำหรับ KCE มาทรงนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ตัวต่อไปพี่เดลฮะพี่เดล
ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
ยังกำไรอยู่นะ เรากำไร เอาเดี๋ยวพิมพ์ผิดเรากำไร KCE 9% นะตอนนี้เนี่ย มาที่ delta นะครับ โอ้โห คือผมขายหมู2รอบเนาะขายหมูไม้แรกตรงนี้ นะครับ ได้มา 32.11% รอบที่2เนี่ยได้ 19.74% นะครับ แล้วผมก็บอกว่าเฮ้ย delta เขาติดทีหนึ่งนะเขาติด cash balance นะครับผมต้องใช้บัญชีเงินสดในการซื้อนะ เราต้องรอเก็บนะดูสิเปิด gap มาวันแรกแล้วไงครับ อุ้ยดันขึ้นไปเพื่อนๆโอ้โห คือเซตเนี่ยเขาต้องการพี่เดลเนี่ยมาประคองจริงๆนะ รักษา sentiment เหลือเกินฮะ เอาละหุ้นตัวอื่นหุ้นใหญ่ๆเนี่ยอย่าง PTT นะฮะลงมา oversold แล้วถ้าสมมติเขาใช้ PTT นะ AOT นะ หุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ๆหน่อยดันขึ้นไปเนี่ย นะครับอย่างกราฟเนี่ยพอช่วยได้ไหมนะครับผมนะพอดันขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ delta อาจจะลดบทบาทลงมาก็ได้อันนี้ติด T2 แล้วด้วยนะ ยังโหดเลยนะครับ รอให้เขาลงมา oversold ก่อนเชื่อผมนะครับใจเย็นๆนะ oversold ทีไรได้ดีทุกครั้งนะครับเนี่ยอย่างรอบนี้เนี่ย oversold ใช่ไหมเนี่ย ก็เร่งขึ้นไปรอบนี้ oversold นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปทีนี้ยาวเลย ผมก็มามันมาทำ overbought แล้วผมก็ขายดิใช่ไหม ในรอบนี้ oversold แล้วก็ยาวเลย รอบนี้เหมือนกันฮะ เอาเด่นชัวร์ฮะ รอ oversold ก่อนนะครับสำหรับ Delta wait and see ต่อครับสำหรับ Delta KCE กำไร 9% นะครับ เดี๋ยวขึ้นปกเลย ทำกำไร KCE 9% นะฮะ ที่จริงมันได้เยอะกว่านั้นอีกนะครับผม แต่เราไม่ take profit ไง เราต้องการไปต่อนะฮะ สำหรับ EP ที่ 705 นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้ สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอมาทั้งหมดนี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น 3 ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วย สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบ หุ้น 3 ตัวนี้ที่ผมอัปเดตเนาะอย่าง KCE เนี่ยผมกำไรมาแล้วครับเนี่ย สามารถกด Super Thanks นะฮะเลี้ยงกาแฟให้กำลังใจผมได้นะครับผม20 บาท 40 บาทก็พอนะฮะ60 บาทก็พอไม่ต้องให้เยอะนะฮะเลี้ยงกาแฟพอนะฮะพูดเยอะผมเจ็บคอนะ <laughs> โอเค นะครับก็อย่าลืมอีกนะฮะช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับ สุดท้ายที่สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัส สวัสดีครับ